สวัสดีครับ คลิปนี้มาดูชุดสตาร์ทเกี่ยวกับเครื่องตัดหญ้า ตัวนี้ลูกค้าเอามาให้ใส่ตัวล็อกชุดเบาสตาร์ท เพราะว่ามันมีตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งมันหล่นหาย ลูกค้าก็เห็นแล้วก็เอามาให้ใส่ มันจะอยู่ในตำแหน่งนี้ สองจุดนี้ เราก็จะมาใส่กัน ถามว่าการใส่ตัวเดียวมันสามารถใส่ได้ไหม ตอบเลยนะครับว่ามันสามารถใส่ได้ มันสามารถใส่ได้ แต่ตัวนี้มันก็จะทำงานหนักเกินไป เวลาเราดึงสตาร์ท มันจะทำหน้าที่ล็อกนะครับ มันจะทำหน้าที่ล็อก มันจะมีช่องล็อกให้อยู่นี่ครับ มีช่องล็อกให้ มันจะเป็นช่อง เป็นช่อง เพื่อให้ล็อกกับตัวนี้ ถ้าเราใส่ตัวเดียวก็ใส่ได้ แต่มันจะทำงานหนักเกินไป เพราะฉะนั้นการใส่สองตัวมันจะเป็นการเบาแรง มันจะเป็นการช่วยเป็นตัว มันสามารถเบาแรงให้กันได้นะครับ อายุการใช้งานของชุดสตาร์ทมันก็จะมีอายุการใช้งานที่นานขึ้น ถ้าหากใส่ตัวเดียวมันก็กินแรงกัน มันก็กินแรงตัวเดียว อายุการใช้งานมันก็จะสั้นลง เดี๋ยวมาดู เราจะประกอบเข้าไป เดี๋ยวต้องถ่ายเสร็จ เดี๋ยวถ่ายให้ชมอีกนะครับ นี่มันก็จะอยู่ลักษณะนี้ มันก็จะอยู่ลักษณะนี้ หลังจากนั้นก็ใส่น็อตเข้าไป แล้วก็เป็นอันเสร็จพิธี ก็เอาไปประกอบกับเครื่องได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีมาฝากไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ